สวัสดีครับพบกับช่อง MOZA Toy and Model วันนี้เราจะมาต่อกันพากันอีกแล้วนะครับ ซึ่งกันพาที่เราจะมาต่อกันในวันนี้ก็คือ SD Gundam World นะครับผม ซึ่งตัวนี้มีชื่อว่า Sun Quan นะครับ Gundam Astray นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เราจะมาต่อกันในวันนี้ ซึ่งตัวนี้นะครับ ซึ่งรุ่นของ Gundam Astray เนี่ยครับ เขาจะมีการโจมตีอยู่ในระยะประชิดซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเขาก็คือสีออกจะเป็นสีแดงกับเหลืองนะครับผม ตัดกับสีขาว สีหลักๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาละครับ เรามาดูข้างในกล่องดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในนี้ก็มีสติกเกอร์นะครับ ห้า ชิ้นนะครับ แล้วก็นี่อาวุธของเขา ดาบนะครับ สามดาบ มีดาบยาวกับดาบสั้นสองนะฮะ แล้วก็พระสีดำแล้วก็พระสีเหลืองนะครับ แล้วก็พระสีแดง อันนี้ตัวอื่นก็จะเป็นสีเทาๆนะฮะ อันนี้อยู่ข้างในตัวครับ แล้วก็พระสีแดง พระใสนะครับ แล้วก็พระสีเหลืองนะครับ ก็พระสีขาว แล้วก็สมุดต่อนะครับผม นี่ข้างในกันต่อ แล้วอาวุธของเขานี่รวมกับของตัวซุนเกียนได้ด้วยนะครับ ที่ต่อไปประมาณ part ที่ห้านะครับผม ตัวของซุนเกียนนะครับผม เอาละครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ
Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm comes down, until the sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light. Until the sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light. Waiting for the morning light. When everything's back to normal, back to the old life, pretend to be alright until my mind turns back around. This the sound of thunder, back to the old life, falling under. Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm comes down, until the sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light.
Waiting for the morning light. When everything's back to normal, back to the old life, pretend to be alright until my mind turns back around. This is sound of thunder. Back to the old life, falling under. Been having trouble to sleep now for a couple of nights. Need to rebuild myself to come alive. It all makes sense now, now that the lights out. It's a different world to me, it makes me feel down. Wait until the storm comes out, until sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light. Until sleep comes and makes it alright. Waiting for the morning light. Waiting for the morning light.
เอาละครับ แล้วก็ต่อเสร็จแล้วครับสำหรับ Sun Quan Gundam Astray นะครับผม ซึ่งเราจะมาใส่อาวุธให้เขากันก่อนนะครับ อาวุธของเขาค่อนข้างที่จะใส่ ง่ายพอสมควร แล้วก็ใส่เข้าไป นี่นี่เขาก็จะเหมือนคาบดาบ แล้วเราก็ถือดาบให้เขาอีกสองข้าง โอเค เสร็จแล้วครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเขา สามารถที่จะรวมร่างอาวุธกับของซุนเกียนได้ด้วยนะครับ ซึ่งเรา ไม่ทำนะครับผม เดี๋ยวค่อยทำคราวหน้า นะครับ ซึ่งการดีไซน์ของเขานะครับ ผมค่อนข้างที่จะชอบแล้วนะครับ พวกสี ของ ดาบก็ยังสวยเลยนะครับ แล้วก็ สีของ สีแดงตัดกับสีขาวสีดำนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัว Astray อยู่แล้วนะครับ สามสีนี้ เอาละครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ให้กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมมีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ